สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านพฤกษาวิลล์ เก้าสิบหก ถนนเพิ่มสินเรานี่เองค่ะ ลูกค้าอยากได้งานประตูเหล็กดัดนะคะ เป็นบานเลื่อน จึงเลือกเราร้านเพิ่มสินการช่างมาใช้บริการนะคะ วันนี้นะคะ ประตูด้านหน้าจะเป็นบานเลื่อนเดี่ยว เลื่อนไปแบบนี้ กระจกอีกด้านหนึ่งจะเป็นกระจกบานฟิก งานเหล็กดัดใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีอุปกรณ์ล็อกเหมือนในรูปเลย มีมือจับให้ มีหูช้างให้ ลูกค้าเลือกเป็นกุญแจแบบบิดได้ การใช้งานบิดล็อกไปแบบนี้ เหมือนในรูปภาพนะคะ นี่คือล็อกแล้ว ถ้าคนที่อยู่ด้านนอกต้องใช้กุญแจเสียบไขเข้ามานะคะ กุญแจถึงจะบิดได้ ใช้งานเลื่อนไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปิดไปแบบนี้ ลูกค้าสามารถเปิดประตูกระจกทิ้งไว้ตลอดทั้งวัน แล้วล็อกสองล็อกได้เลย หรือลูกค้าอยากจะล็อกหนึ่งล็อก แบบนี้ก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัด กันโจร กันขโมย ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวงานประตูเหล็กดัดบานเลื่อนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ